การจัดหมวดเบ็ดเตล็ดเนี่ยมีความพิเศษอยู่ว่าเวลาเราจะจัดเราต้องคิดถึงพื้นที่ที่เราใช้งานค่ะ ครูแค่อยากให้คุณคิดถึงพื้นที่ที่คุณใช้งานข้าวของเบ็ดเตล็ดเหล่านั้น และมันจะทำให้คุณแยกประเภทได้ถูกต้องค่ะเมคอัพเครื่องสำอาง อันนี้เป็นประเภทย่อยหนึ่งละจะอยู่บริเวณโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าบริเวณหน้ากระจกที่ใดที่หนึ่ง คุณจะต้องใช้วิธีการเหมือนการจัดเสื้อผ้าแหละค่ะ เอาเมคอัพทุกชิ้นเอามากอง แล้วก็คัดเลือกคัดทิ้งคัดเก็บอันไหนหมดอายุแล้วอันไหนเราไม่ใช้ก็คือทิ้ง เราเดินไปไหว้พระสวดมนต์ที่ห้องพระ อันนั้นน่ะก็เป็นอีกหนึ่งหมวดย่อยแหละ เป็นของใช้ในห้องพระ ห้องน้ำของคุณมีของใช้ในห้องน้ำคุณต้องแยกโซน อันนี้มันเปียกได้ คุณก็แยกโซนเปียก ส่วนโซนแห้งเนี่ยอาจจะเป็นบอดี้โลชั่นต่างๆ เราก็จะเก็บไว้ที่โซนแห้ง ของใช้ที่โต๊ะทำงานของคุณ เช่นพวกอุปกรณ์เครื่องเขียน มีดกรรไกรคัตเตอร์อะไรเงี้ยที่เรามักจะเสียบอยู่บนโต๊ะที่เราเอาไว้วางเครื่องเขียน สายไฟ ยาอาหารเสริม อุปกรณ์ที่ใช้ในโรงรถ อุปกรณ์ช่าง เย็บปักถักร้อยของคุณบางคนจะมีงานอดิเรกไงเย็บปักถักร้อยหรือว่างานวาดงานอาร์ตของคุณ คุณก็ต้องแยกเก็บอีกต่างหาก อุปกรณ์ไลฟ์สดของครูก็มีนะ อย่างเงี้ยครูไลฟ์ตลอด แล้วก็การไลฟ์ก็เป็นส่วนหนึ่งของงานของครู ครูก็จะมีแบบจุดที่เราต้องเก็บสายไฟขาตั้งกล้องอะไรต่างๆเนี่ยก็จะต้องเก็บไว้ในมุมมุมหนึ่งอ๋อ มันจะมีพวกแบบ hand and nail ด้วยนะ พวกกรรไกรตัดเล็บจุกๆจิกๆเงี้ย อุปกรณ์ของใช้ในห้องครัวแบบนี้ เราก็ subgroup ย่อยไปอีก ย่อยไปอีกว่าในห้องครัวเนี่ยเราจะต้องจัดเก็บข้าวของหมวดย่อยๆอะไรบ้าง เป็นอุปกรณ์เครื่องครัว เป็นอุปกรณ์ที่รับประทานอาหารบนโต๊ะอาหารย่อยได้อีกเนาะ เป็นอุปกรณ์ช้อนส้อม มุมกาแฟ แก้วกาแฟอย่างเงี้ย เราก็ย่อยลงไปอีกเนี่ย เราต้องเก็บทีละหมวดย่อย ทีละหมวดย่อย ทีละหมวดย่อยนะคะครูกำลังชี้ให้คุณเห็นว่า อ๋อคำว่าเบ็ดเตล็ดเนี่ย คือคำว่าเบ็ดเตล็ดมันเหมือนคำคำหนึ่งที่มันรวมทุกอย่างแบบ แล้วมันจะจัดยังไงอะไรเงี้ย เป็นก้อนกลมๆก้อนหนึ่งแต่ครูให้คุณอะดึงออกมาว่า อ๋อ จัดทีละ subgroup จัดทีละหมวดย่อย จัดทีละหมวดย่อยนะ คุณจะค่อยๆ เหมือนกับการแก้ปมเชือกอะคุณจะค่อยๆ แก้ไปทีละหมวด ทีละหมวด ทีละหมวดย่อยๆละ มันก็จะจัดการง่ายละค่ะ ถึงแม้จะมีเยอะแต่ถ้าคุณจัดการเขาไปทีละหมวดย่อยหมวดย่อยเหมือน checklist อะหมวดนี้จัดแล้วหมวดนี้จัดแล้วหมวดนี้จัดแล้วเช็คออกเช็คออกเช็คออกเนี้ยมันก็จะจัดได้ไม่ยากละค่ะ คุณเริ่มมองเห็นช่องทางละ คุณเริ่มมองเห็นทิศทางละในการที่จะเคลียร์หมวดจิปาถะเบ็ดเตล็ดโอเคไหม